การลงทุนในตลาดนะช่วงตลาดปิดไปแล้วกับพี่อู๊ดคุณมงคลพ่วงเภตรานั่นเองนะคะทางด้านผู้ช่วยกรรมการ ผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที นั่นเองนะคะค่ะสำหรับตลาดในตอนนี้นะคะในส่วนของซีรีส์ S นะคะก็ยังสู้กันอยู่ เก้าห้าสี่ กันอยู่นะคะ ค่ะพี่อุ๊ดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
วันนี้ตลาดแกว่งแรงเหมือนกันนะพี่อุ๊ดวิ่งขึ้นวิ่งลง
เออใช่ตามที่คุยเมื่อเช้าว่าเมื่อเช้าจริงหลายๆคนมอง
สิบแปดจุด
จะไปพันหก แต่ที่ผมติงไว้อย่างหนึ่งคือว่า
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น hot money เนี่ยมันเป็น liquidity driven หมายความว่าเมื่อเช้าเราเลยให้
ค่ะ
ให้ให้ที่ผมแนะนำกันนะก็คือให้รอวันหนึ่งคือรอวันหนึ่งคือรอวันจันทร์เนี่ย
อืมใช่ใช่รอวันนี้
ว่าว่าวันจันทร์จริงๆอ่ะวันนี้คุณจะบวกได้หรือเปล่า นะครับถ้าเกิดมันเป็น liquidity driven จริงๆฝรั่งก็ซื้อสามวันแล้วหุ้นสามวันแล้ว volume เยอะก็ก็แสดงว่าวันอังคารหุ้นบวกต่อ พรุ่งนี้เราก็จะใส่หุ้นแบงก์ใส่หุ้นอะไรเข้าไปละ big cap เข้าไปละ คือวันนี้จริงๆถ้าเกิดดูจากเมื่อเช้าเนี่ยผมจะใส่หุ้นบางตัวเข้าไปเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งที่เราเห็นตลาดคือสุดท้ายแล้วเนี่ยพอ bond yield มันขึ้นเนี่ยมันมันก็สู้ไม่ไหวอ่ะ กลุ่มพอเราพอผมคุยกับพี่ม่อนเสร็จเนี่ยตอนเช้าอ่ะปรากฏว่าตลาดต่างประเทศก็เริ่มลงแล้ว แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ตัว NASDAQ Future ลงไป สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ละ หมายความว่าคืนนี้ดาวโจนส์จะกลับมากลัว bond yield อีกแล้ว
<laughs>
นะครับแล้วก็วนกลับนะฮะมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่อยากจะเรียกว่าเป็น Black Monday หรอกแต่มันจะเป็น Black Monday for Tech Stock อะไรก็ว่ากันไปเพราะว่า
เทค
กองทุน ARK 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 ตัวนี้ ARK เขาจะว่าเป็น ARK Innovation นะที่เป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนในกลุ่ม Tech เป็นหลักลงเกือบ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป็น Pre-Open ของตัวตลาดอย่างวันนี้หุ้นเทควันนี้ลงลงกระจายนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ก็จะบอกตอนนี้มองเห็นแล้วว่าคืนนี้ดาวโจนส์น่าจะลบนะครับแล้วถ้าเกิดเฟดเองไม่ออกมาทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่าต้องหยุดขายบอนด์นะครับ หรือทำอะไรก็ตามให้คนต้องรู้สึกว่าเงินเฟ้อไม่ขึ้นน่ะวันนี้อย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวความกังวลเรื่องเงินเฟ้อมันขึ้นเนี่ยเพราะว่าราคาน้ำมันไงพอราคาน้ำมันไปฉุดเงินไปดันเงินเฟ้อขึ้นมาเนี่ยมันก็ เป็นอะไรที่ที่เป็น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 เรื่องที่ไม่ค่อยดีมันอาจจะเห็นหุ้นไทยดีเมื่อเช้าเนี่ยแต่สุดท้ายพอต่างประเทศไม่ดีอ่าหุ้นน้ำมันเองยืนได้ก็จริงแต่ว่าก็ลดระดับการบวกหมดมันพวกนี้ผมมองว่าตลาดหุ้น อ่าไม่น่าจะสวยเท่าไหร่นะครับก็ก็ก็เป็นอะไรที่ ที่กลายเป็นว่าที่ที่ที่เคยเล็งว่ามันจะเป็น liquidity เนี่ยก็ไม่ใช่นะมันอาจจะเป็นเป็นแค่เข้ามาเล่น เก่งช่วงคราว นะครับ <laughs> ประมาณนั้นครับ
ค่ะแล้วพรุ่งนี้มีหุ้นตัวไหนจะขึ้นหรือจะลงไหมฮะพี่อุ๊ดค่ะ
อะไรนะฮะ
มีตัวไหนน่าจับตาไหมฮะพรุ่งนี้
คือ จริงๆตอนนี้กำลังมองหาหุ้นแต่ผมผมผมต้องยอมรับจริงๆว่ามันหายากมากแล้วเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ฮะถ้าถ้าจริงๆคนเล่นมาวันนี้เราเล่นกันคิดว่าหุ้นจะขึ้นซื้อกันใหญ่เลยแต่พอพรุ่งนี้สมมุติว่าพรุ่งสมมุติว่าพรุ่งนี้หุ้นลงนะสมมตินะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าพรุ่งนี้หุ้นลงเนี่ยเวลามันลงทีมันก็ลงหมดเลยมันไม่มันจะหายากมากนะอย่างหุ้นน้ำมันจะขึ้นต่อผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าสผจะไปต่อได้หรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะยืนหุ้นไว้สักอันอันสองอันเนี่ยผมว่ายืนหุ้นน้ำมันกับหุ้นท่องเที่ยวไว้เพราะว่าสองตัวนี้มันยังพอมีอะไรที่ที่ที่มีปัจจัยของเขาเองนอกนั้นนะผมว่าก็ยากอ่ะตอนนี้พยายามจะไปดูกลุ่มอย่างวันนี้กลุ่ม J อ่ะกลุ่ม J Mart อ่ะขึ้นขึ้นกันหลายตัวแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงแล้วก็หุ้นหุ้นที่น่าแบบรู้สึกว่าน่าสงสารเหมือนกันนะกลุ่มโรงไฟฟ้า
ค่ะ
ตอนแรกเมื่อเช้าเนี่ย อี เอ คิดว่าผมบอกว่าที่ผมตอบคำถามว่า อี เอ ผมว่ามันไม่น่าจะหลุดนะมันไม่น่าจะหลุดมันไม่น่าจะหลุดอะไรเนี่ยมันไม่น่าจะหลุดไอ้เนี่ยไอ้ที่ประมาณสักหกสิบบาทนะโอ้โหปรากฏว่าห้าสิบเก้าเจ็ดห้าเลยมันมันแล้วก็ลงลงกันทั้งแผงมันพรุ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่วันซื้อหุ้นนะพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่นักลงทุนอาจจะต้องคอยดูพอร์ตตัวเองว่าจะเป็นยังไงมากกว่าแล้วก็ถ้าเกิดมันดีจริงเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้ออีกวันหนึ่งก็ได้นะครับ
แล้วหุ้นกลุ่มส่งออกนะคะพี่อุ๊ดค่ะจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมฮะตอนนี้
อืมส่งออกเนี่ยอ่าจริงอยู่บาทอ่อนนะจะดีนะครับบาทอ่อนจะดีแต่ว่าหุ้นส่งออกเนี่ยมันมีประเด็นอย่างหนึ่งเข้ามาคือราคาหุ้นมันขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นเวลามันเวลาตลาดมันจะยุบลงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ไม่ได้ปลอดภัยนะ
ค่ะ อืม
วันนี้เราอาจจะบอกว่าเดี๋ยวบาทอ่อนบาทอ่อนจริงๆตัวแปรที่มีผลกับหุ้นส่งออกอย่าง เค ซี อี อย่างฮาน่าเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะเปลี่ยนแต่ว่าผมว่าด้วยเวลามาตลาดมันจะ sentiment มันเสียแล้วหุ้นตัวใหญ่มันลงอ่ะไอ้หุ้นตัวแพงๆมันจะลงไปด้วยนะครับผมว่าจะโดนอาการนั้นมากกว่านะฮะวันพรุ่งนี้มันกลายว่าถ้าเกิด
แล้วส่งออกค่ะส่งออกประเภทไหนที่น่าจะได้ประโยชน์มากแบบพวกอาน่า
ส่งออกตัวไหน
เค ซี อี ค่ะ
เอ่อตอนนี้ส่งออกที่เดี๋ยวนะผมพยายามจะนึกอยู่ส่งออกตอนนี้ที่เป็นเป็นสายอิเล็กจริงๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของของแนวโน้มนะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมว่าน่าจะจะดีเป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนะส่วนในพวกอาหารไอ้ส่งออกอาหารนะมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
พวก ที ยู พวกอะไรนี้
ไม่ไม่ไม่ค่อยตอนในชั่วโมงนี้ยังไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถึงผมจะชอบ ที ยู นะผมชอบ ที ยู แต่ผมไม่ได้ชอบประเด็นของ ที ยู ในการส่งออก
อืม
ผมผมมองประเด็นที่จริงๆ ที ยู อ่ะมันมันเป็นผู้ที่อยู่เมืองนอกอ่ะนะครับ ที ยู ผมมองประเด็นผมชอบ ที ยู ตรงที่ว่ามันมีความมันพยายามเขาพยายามจะ diversify ธุรกิจของเขาเองหรือว่าพยายามสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจของเขาเองผมว่าอาจจะเป็นมุมนั้นมากกว่าคือก็เลยกลายว่า ที ยู ผมไม่ได้มองในมุมของส่งออกนะครับผมมองในมุมอื่นมากกว่า
ค่ะแล้ว
ซีพี เอฟ หรือว่า จี เอฟ พี ที พวกไก่ต่างๆนานาเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ไม่ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แหละเพราะว่ามันผมว่ามันมันไม่ใช่
ค่ะค่ะ
story ในเวลานี้
แล้วส่งออกประเภทไหนจะได้ประโยชน์รอบนี้นะ
ตัวไหนหมายถึงว่าส่งออกประเภทไหน
หุ้นแบบเป็นไหนนะส่งออกจะได้ประโยชน์ในรอบนี้
อ๋ออ๋อจะเป็นยังไงใช่ไหมแบบไหน
ใช่ใช่
คือส่งออกประเภทไหน จริงๆนะมันไม่อยากจะไปที่ที่ยางนะเพราะเพราะยางมันก็ไม่ใช่ อิเล็กทรอนิกส์นี่แหละแต่ว่าจังหวะการซื้อเท่านั้นเองเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าผมว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะเป็นจังหวะการซื้อว่าให้อ่อนลงมากว่านี้ก็ได้ลงมาก็ลงมาซื้อก็แล้วกัน
อ่า
ตรงส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือแม้กระทั่งยางพาราเนี่ยจริงๆมันก็โอเคทั้งสอง sector แต่ผมว่าถ้าเกิดผมเอาแบบ solid หน่อยคำว่า solid คือดูมั่นอกมั่นใจนิดนึงแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่ที่ดู firm หน่อยนึงอ่ะผมว่าให้มองอิเล็กทรอนิกส์ไว้เป็นอันดับแรกดีกว่า
ตัวไหนนะฮะ
นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ของอย่างเราก็คือ ซีอี
อ๋อรอรอรับตอนถอยลงมา
เนี่ย
เค ซีอีฮะนะ
เราเราจะเป็นอย่างนั้นใช่ฮะใช่รอรอรอลงมาแต่ว่า
โอเคโอเคจะได้ดูจะได้ดูพี่อืม
เออรอแต่ว่าลงมาเนี่ยผมว่ามันอาจจะใช้เวลาลงนิดนึงนะสองสามวันนะอะไรประมาณก็ได้นะเป็นไปได้นะ
ค่ะค่ะอ่ะ
นะครับก็ประมาณนั้นครับ
ได้ค่ะพี่อุ๊ดค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่อุ๊ดขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะคุณกรภัทรก็พูดถึงยูบอนว่า